สวัสดีค่ะ รายการแสงแห่งปณิธานวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ตำบลคลองกระบืออำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้เรามีนัดกับเกษตรกรท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นผู้ที่นำพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นำมาเป็นแนวทางแสงสว่างในการนำใช้ชีวิตของเขา ซึ่งในการทำเกษตรอย่างพอเพียงและทำหลากหลายด้วยค่ะคุณผู้ชมสำหรับไร่ทรัพย์ทวีจะมีความเกี่ยวโยงกับคำว่าแสงแห่งปณิธานอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะไปร่วมพูดคุยในรายการค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่กับคุณทวีศรีเกตซึ่งเป็นเจ้าของไร่ทรัพย์ทวีขออนุญาตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก่อนที่จะนำคุณผู้ชมพาไปชมไร่ทรัพย์ทวี
ครับ
อย่างเต็มรูปแบบวันนี้
ครับ
ก่อนจะเดินทางเข้าสวนค่ะคุณผู้ชมเรามาสะดุดตากับข้อความตรงนี้นิดนึงพี่ทวีเขียนว่าสวนทุเรียนน้ำบ้านพ่อ
ครับ ใช่ครับ
แน่นอนวันนี้เราก็มาชมทุเรียนน้ำในสวนแต่คำว่าสวนทุเรียนน้ำบ้านพ่อเนี่ยมีจุดเริ่มต้นหรือว่ามีที่มาที่ไปความหมายยังไงบ้างคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับสำหรับสวนทุเรียนน้ำบ้านพ่อเนี่ยครั้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านได้พระราชการพระราชทานโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ทรงมุ่งหวังที่จะให้คนลุ่มน้ำปากพนังมีความอุดมสมบูรณ์กลับมาเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเหมือนเช่นอดีตนะครับทำให้คนลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยพร้อมใจกันที่จะสร้างพระตำหนักประทับแรงให้พระองค์โดยไม่ใช้งบของราชการนะครับโดยประชาชนสละกันคนละร้อยสองร้อยพวกนี้ครับแล้วก็มาสร้างพระตำหนักประทับแรงให้กับ
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับโดย ชาวบ้านคนลุ่มน้ำปากพนังให้มีชื่อว่าบ้านของพ่อนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็หลังจากโครงการพระราชดำริมาเนี่ยทำให้พื้นที่แห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์สามารถที่จะปลูกทุเรียนน้ำหรือว่าทุเรียนเทศเนี่ยได้ผลผลิตที่ดีขึ้นและรสชาติดีขึ้นครับเราก็เลยชื่อใช้คำว่าทุเรียนน้ำบ้านพ่อเป็นการ สรรเสริญพระบารมีของพระองค์ด้วยนะครับและก็เป็นเกียรติกับวงตระกูลไร่ทรัพย์ทวีของเรานะครับ
ค่ะ ขึ้นชื่อว่าทุเรียนน้ำแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งพืชประจำพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ไหมเอ่ยหรือว่ายังไง
สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ครับโดยเฉพาะทุเรียนทุเรียนเทศหรือว่าทุเรียนน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพืชประจำถิ่นของอำเภอปากพนังหรือว่าลุ่มน้ำปากพนังของเราเพราะว่าปกติเมื่อก่อนก่อนโครงการพระราชดำริเนี่ยเราจะมีน้ำท่วมทุกปี
ค่ะ ค่ะ
ปีหนึ่ง สองถึงสามเดือนทุกปีนะครับทำให้ผลไม้ทุกชนิดขนุนอะไรต่างๆก็ตายหมดนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยทุเรียนน้ำหรือทุเรียนเทศเนี่ยสามารถให้ผลผลิตได้ในขณะที่น้ำท่วมนะครับและก็ให้ผลผลิตเยอะมากกว่าและก็ดีกว่าผลไม้ทั่วๆไปด้วยครับ
ค่ะตรงนี้ก็พี่ทวีก็สามารถนำมาเป็นอีกหนึ่งพืชที่สามารถต่อยอดได้
ใช่ครับ
ภายในสวนของเรานะคะในวันนี้นะคะเอาละค่ะอยากจะเห็นบรรยากาศภายในสวนแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยสบายๆแล้วก็เยี่ยมสวนไปด้วยดีกว่านะคะไปกันเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ภายในสวนทุเรียนน้ำตรงนี้จะเป็นโซนที่ปลูกทุเรียนน้ำนะคะ
ใช่ครับผมจะเป็นทุเรียนน้ำทั้งหมดเลยครับ
โอ้ร่มรื่นมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเอ๊ะแอบสงสัยนิดนึงว่า ทำไมถึงได้ชื่อว่าไร่ทรัพย์ทวีล่ะคะเรามีความเป็นมายังไงเอ่ย
ที่ใช้ชื่อว่าไร่ทรัพย์ทวีเพราะว่าผมเองเนี่ยชื่อทวี นะครับทีนี้จากการที่เรามาปลูกทุเรียนเทศเนี่ยทำให้เรามีรายได้จากการขาย
ค่ะ
ผลทุเรียนน้ำและก็ผลิตภัณฑ์จากทุเรียนน้ำมากขึ้นก็เลยคิดว่า ถ้าเป็นทรัพย์ทวีมันก็น่าจะเพราะแล้วก็ใช้คำว่าไร่ก็คือเราเราเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับ
ค่ะ
ก็เลยใช้ชื่อว่าไร่ทรัพย์ทวีนะครับ
ก็คือตรงตัวอยู่แล้วแหละเจ้าของสวนชื่อคุณทวีนะคะแล้วก็ไร่ทรัพย์ทวีก็เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นภายในสวนนั่นเองนะคะอย่างที่พี่ทวีบอกในช่วงต้นรายการเมื่อกี้ว่าแน่นอนว่าโซนพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
ตรงตัวอยู่แล้วครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
เป็นเป็นโซนที่เมื่อก่อนในสมัยอดีตไม่สามารถทำเกษตรได้เลย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงวิวัฒนาการจากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ
คือ สมัยก่อนเนี่ยปากพนังเนี่ยถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับในเรื่องของการเรื่องข้าวเรื่องปลาอาหารต่างๆเนี่ยแต่ว่าด้วยการเวลาที่ผ่านไปที่ทำให้ต้นไม้ในธรรมชาติน้อยลงนะครับทำให้แหล่งน้ำที่เป็นต้นทุนในการเกษตรเนี่ยมันลดลง
ค่ะ
ทีนี้พอหน้าแล้งปุ๊บเนี่ยทำให้น้ำจืดที่มาในพื้นที่ตรงนี้มันน้อยลงทำให้น้ำทะเลหนุนขึ้นมานะครับทำให้ประสบปัญหาในช่วงหน้าแล้งจะทำจะเกิดภาวะ น้ำทะเลหนุนนะครับทำให้การเกษตรไม่สามารถที่จะทำได้นะครับเช่นว่าเราทำนาเนี่ยมันก็ไม่มีผลผลิตเท่าที่ต้องการนะครับก็คือจะได้เป็นแกลบเป็นมากนะครับเป็นข้าวลีบประมาณนั้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ก็คือเอาง่ายๆว่าในช่วงนั้นก็คือโซนตรงนี้พื้นที่ปากพนังตรงนี้ก็
ใช่
น้อยมากที่จะทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นไร่ทรัพย์ทวีแล้วก็ปลูกแบบเกษตรหลากหลายชนิดแบบนี้
ครับ ครับ
เมื่อก่อนพี่พี่ทวีเริ่มทำอะไรกับพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะคะ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นพื้นที่ของคุณพ่อคุณแม่ที่ทำนา นะครับส่งให้ลูกๆเรียน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยที่เล่าเมื่อสักครู่ว่าทุกปีเวลาน้ำหน้าแล้งเนี่ยจะทำให้น้ำทะเลหนุนขึ้นมานะครับไม่สามารถทำนาได้ทีนี้เองเนี่ยผมเมื่อเรียนจบแล้วเนี่ยกลับมาอยู่บ้านเพื่อดูแลพ่อแม่แล้วก็ ต้องการที่จะสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับโดยเอาทุเรียนเทศมาปลูกนะครับในการปลูกของเราเราครั้งแรกที่เราคิดที่จะทำการเกษตรเรานั่งมองนั่งอ่านศาสตร์ของพระราชานะครับก็คือโครงการทฤษฎีใหม่เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับมาวางแผนวางแปลนนะครับแล้วก็ปลูกทุเรียนเทศนะครับมาจนถึงว่าทุกวันนี้เป็นปีที่หกแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมย่างเข้าสู่ปีที่หกแล้ว
ใช่ครับ
แน่นอนว่าทุเรียนน้ำหรือว่าทุเรียนเทศนี่คือเป็นพืชเดียวกันถูกต้องไหมคะอืมเป็นพืชประจำถิ่นที่นี่
พืชเดียวกันใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็แน่นอนว่าหลายคนก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มองเห็นในส่วนของว่าทุเรียนน้ำจะสามารถต่อยอดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็นำมาปลูกจนประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้
ใช่ครับ
พี่ทวีคะก่อนหน้านี้ความคิดแรกที่เราเลือกในเรื่องของอาทุเรียนน้ำมาปลูกเนี่ย
ครับ ครับ
แน่นอนว่าหลายคนในพื้นที่ตรงนี้เขาก็ไม่ได้ที่ว่าจะตั้งใจว่าจะปลูกทุเรียนน้ำทำไมเราถึงริเริ่มที่จะทำตรงนี้
ครั้งแรกที่ตั้งตัดสินใจที่จะปลูกทุเรียนเทศเพราะว่าทุเรียนเทศที่เราปลูกอยู่ข้างบ้านที่เราเห็นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ
ค่ะ
เราเอาทุเรียนเทศมาบริโภคเป็นทั้งอาหารและก็เป็นทั้งสมุนไพรนะครับและก็วิวัฒนาการของทุเรียนเทศเนี่ยสามารถขายได้ตั้งแต่ครั้งสมัยก่อนนู้นก็ประมาณกิโลลูกละยี่สิบห้าสตางค์
สมัยเมื่อก่อนอะนะคะ
เมื่อก่อนนะครับสมัยผมเด็กๆนะครับลูกละยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็วิวัฒนาการมาเป็นห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทผมเองในฐานะที่ว่าเราอยู่กับทุเรียนเทศมาตั้งแต่เด็กก็เลยคิดว่าเออทุเรียนเทศหรือว่าทุเรียนน้ำเนี่ยมันสามารถทำเป็นผลไม้ในเชิงพาณิชย์ได้นะครับก็เลยเริ่มมาปลูกในแปลงแห่งนี้นะครับแล้วก็หลังจากการปลูกมาสามปีเราก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับแล้วก็มาปีนี้เป็นปีที่หกทุกปีเราจะมีรายได้จากทุเรียนเทศทั้งปีนะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยในการปลูกทุเรียนเทศที่เราประสบความสำเร็จในเรื่องของการการตลาดระดับหนึ่งเนี่ยเราก็ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่นะครับช่วยกันปลูกนะครับเพื่อให้เขาเป็นมีรายได้เพิ่มเพิ่มขึ้น
ค่ะ อ
หรือว่าคนที่เขาปลูกืมะพร้าวอยู่แล้วสนใจที่จะเอาทุเรียนเทศไปปลูกในรูปแบบของพืชผสมผสาน
ม ค่ะ
หรือว่านครเราเขาเรียกว่าพืชสมลม
ค่ะ
นะครับก็ สามารถที่จะไปปลูกได้แล้วก็สามารถทำรายได้ให้กับเกษตรกรดีขึ้นครับ
โอ้โหนะคะนอกจากจะปลูกเองแล้วเนี่ยก็ยังส่งเสริมให้สมาชิกชุมชนในพื้นที่ก็สามารถปลูกทุเรียนน้ำเพื่อต่อยอดสร้างรายได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ร่วมกันเช่นกันใช่ไหมคะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่ภายใต้สวน
ใช่ครับ
ทรัพย์ทวีมีจำนวนประมาณกี่ไร่ได้อะคะ
ในพื้นที่ไร่ทรัพย์ทวีของเราเนี่ยเรามีพื้นที่ทั้งหมดสามไร่พอดีเลยครับ
ค่ะสามไร่
สามสามไร่พอดีเลยครับ
แต่ว่าผลผลิตแล้วก็เป็นพืชต่างๆที่นำมาปลูกผสมผสานเนี่ยโอ้หลายชนิดเลยทีเดียว
หลายชนิดครับ
นะคะอ่ะสงสัยเรื่องทุเรียนน้ำนิดนึงว่าเริ่มปลูกเนี่ยยากไหมคะ
ทุเรียนเทศเนี่ยคือปลูกยากไหมมันก็ไม่ยากเพราะว่าเราอยู่กับทุเรียนเทศมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
นะครับง่ายๆทุเรียนเทศเพียงแค่เราเอาเมล็ดที่ผลสุกนะครับเอาเมล็ดมาเพาะแล้วก็สามารถปลูกได้ใช้เวลาประมาณสามปี
อื ม
สามปีครึ่งก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ครับ
ค่ะ อันนี้อย่างอย่างต้นนี้ก็คือประมาณกี่ปีได้แล้วคะ
ต้นนี้ประมาณสี่ปีครับ
ประมาณสี่ปีแล้วเนาะก็ให้ผลผลิตทั้งปี
ใช่ครับ ให้ผลผลิตครับ
ทั้งปีเลยไหมคะ
เพราะว่าของเราจะได้ผลผลิตทั้งปีเพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมี
ค่ะ
จะใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนหรือว่าปุ๋ยหมักเป็นหลักนะครับเมื่อหมดรุ่น นี้ไปรุ่นใหม่ก็ออกดอกขึ้นมานะครับจะเห็นจากลำจากต้นของเราก็เริ่มมีดอกใหม่ขึ้นมานะครับก็อีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็สามารถมีผลผลิตมากขึ้นแล้วก็จะให้ไปผลผลิตมากช่วง ฤดูน้ำหลากพอดีก็คือธันวามกรานะครับ
ค่ะ
ที่ชื่อทุเรียนน้ำเพราะว่า พื้นที่อย่างนี้ทุกปีเนี่ยน้ำจะท่วมขังทุกปีนะครับและทีนี้มันให้ผลผลิตเยอะในช่วงฤดูน้ำคนนครหรือคนปากพนังก็เลยเรียกว่าทุเรียนน้ำแต่ที่เรียกทุเรียนเพราะว่ามันมีหนามแหลมๆเล็กๆนะครับเป็นหนามอ่อนๆคล้ายๆทุเรียนเขาเลยเรียกเลยเรียกว่าทุเรียนน้ำครับ
อ๋อนี่คือที่มา ค่ะ อืมนะคะ เรียกว่าทุเรียนน้ำนั่นก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเป็นพืชประจำถิ่นของอำเภอปากพนังที่สามารถขึ้นได้ดี
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็เจริญงอกงามได้ดีเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ ครับ
พี่ทวีคะเราขออนุญาตมาดูดอกของทุเรียนน้ำนิดหนึ่งตอนนี้กำลังออกดอกเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ
มีการผสมเกสรยังไงบ้างคะ เราต้องช่วยเขาหรือว่าต้องพึ่งธรรมชาติ
ทุเรียนน้ำเนี่ยเป็น ผลไม้ที่มีดอกสมบูรณ์เพศในตัวเองนะครับจะมี
อ๋อ
เพศผู้เพศเมียในดอกเดียวกันนะครับ
ค่ะ
โดยมีทั้งหมด หกกลีบนะครับมีกลีบนอกสามกลีบในสามนะครับแล้วก็เป็นพืชสมบูรณ์สมบูรณ์เพศก็คือมีตัวผู้และตัวเมียเมื่อผสมเสร็จแล้วมันก็สละกลีบดอกแล้วก็มาอยู่สภาพนี้แล้วครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันหลังจากที่บานแล้วนะฮะ
ค่ะอันนั้นคือถ้าเราดูเผินๆเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะเป็นดอกเสียนะคะ
ประมาณ
แต่ว่านั่นคือติดสมบูรณ์แล้วโอ
ใช่ครับ สมบูรณ์แล้วครับอันนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับก็ไม่นาน
้ ค่ะ อ๋อ
นะครับ
แล้วระหว่างนั้นเราต้องบำรุงรักษาดูแลเขายังไงบ้างคะ
ในระหว่างนั้นก็คือเราก็ให้น้ำตามปกตินะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยหมักปุ๋ยมูลไส้เดือนตามปกติตามการตามสูตรของเรา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผลผลิตมันก็ค่อยๆเจริญเติบโตของเขาเองแต่ว่าทีนี้ที่เราดูก็คือในเรื่องของศัตรูพืชก็คือแมลงวันทองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย
อืม
มันจะมีแมลงวันทองเข้ามาระบาดด้วย
ค่ะ
คือมันจะกัดตั้งแต่ดอกอ่อนๆเลยหรือว่าลูกอ่อนๆนะครับทีนี้เราก็ต้องใช้ไอ้ตัวล่อแมลงวันทองเพื่อที่จะกำจัดออกนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราเราในสวนไร่ทรัพย์ทวีของเราเราจะไม่ใช้สารเคมี นะครับเราไม่ใช้สารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าอยากให้ลูกค้าที่ทานผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยดีแล้วต้องปลอดภัยด้วยครับ
ค่ะ
ก็เลย ทำให้ทุเรียนเทศของเราเป็นที่ต้องการของลูกค้า
คือทุกกระบวนการเราก็จะเน้นแบบเกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หลายคนอาจจะเพิ่งเคยรู้จักทุเรียนน้ำนะคะ
ครับ
แล้วก็สงสัยว่าสรรพคุณของเจ้าทุเรียนน้ำเนี่ย มันมีสรรพคุณยังไงบ้างคะพี่ทวีคะ
ครับทุเรียนน้ำเนี่ยหรือว่าทุเรียนเทศเนี่ยเมื่อเราทานแล้วจะรู้สึกว่ามันเปรี้ยวนะครับ
อืม
สรรพคุณของทุเรียนเทศก็คือมันจะมีไฟเบอร์เยอะ นะครับการมีไฟเบอร์เยอะเนี่ยทำให้ระบบการขับถ่ายหรือว่าลำท้องเราดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็รสชาติหวานอมเปรี้ยวก็คือมันจะมีวิตามินซีนะครับมีวิตามินซีแล้วก็ที่มีรสหวานนั้นก็เป็นความหวานน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะครับร่างกายสามารถนำไปใช้ได้เลยเหมือนเราเพลียๆเนี่ยเราก็ทานได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับผู้ป่วยนะครับหลายๆกลุ่มโรคที่
ค่ะ
ที่ทานผลทุเรียนเทศไปเนี่ยจะทำให้สุขภาพดีขึ้นตามลำดับครับ
อืมนะคะ อันนั้นคือสรรพคุณของเจ้าผลทุเรียนน้ำแล้วก็เราทราบว่าในส่วนใบก็มีสรรพคุณด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ในส่วนของทุเรียนใบของทุเรียนน้ำเนี่ยตั้งแต่สมัยเด็กๆมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อเด็กมีเป็นเหาหรือว่าอาจมีรังแคเนี่ยก็จะใช้ใบทุเรียนเทศนะครับใบ
ค่ะ เราเด็ดมาทำแบบ
เนี่ยครับใบแบบนี้
สดเลยค่ะ
มามาตำหรือว่าบดนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เอาน้ำของเขามาพอกหนังศีรษะก็สามารถกำจัดเหาได้นะครับหรือว่าเด็กที่ท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่ามีพยาธิในลำท้องเนี่ยก็เอาใบทุเรียนเทศเนี่ย ตำให้ละเอียดแล้วก็น้ำมาพอกที่ ที่ท้องนะครับก็
โอ้โหสรรพคุณเยอะมาก
ช่วยได้เยอะครับผมทีนี้ในส่วนของอีกอย่างก็คือสมัยก่อนเนี่ย เคยเห็นว่าเมื่อคนแก่ที่เขาไอเรื้อรังนะครับเราจะเอาใบทุเรียนเทศเนี่ยไปตากให้แห้งดีนะครับแล้วก็ไปชงทานเป็นชาช่วยในเรื่องของการไออะไรได้ดีมากครับ
ค่ะ โอ้โหสรรพคุณเรียกได้ว่าเยอะเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะเอาละค่ะเดี๋ยวอยากจะเดินชมสวนแบบรอบๆนะคะ
เยอะครับ
จะได้ดูกันว่าบรรยากาศในสวนแล้วก็การทำเกษตรแบบผสมผสานในสวนทรัพย์ทวีจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวพี่ทวีเชิญเลยค่ะไปทางไหนคะไปทางด้านนี้กันเลยค่ะคุณผู้ชมตามมาเลยค่ะ
ได้ครับยินดีครับ ครับผม ทางนี้ก็ได้ครับทางนี้ก็ได้ครับ
เราจะเห็นได้ว่าพี่ทวีก็จะปลูกใบชะพลู
ใช่ครับ
ตรงนี้เราเจตนายังไงคะ
ใบชะพลูเนี่ยเจตนาก็คือต้องการให้เป็นพืชคลุมดิน
ค่ะ
ครับแต่ว่าในขณะเดียวกันใบชะพลูเนี่ยก็สามารถไปประกอบอาหารได้หลายๆอย่างเช่นว่าแกงคั่วหอยขมหรือว่าแกงคั่วปลาดุก
อืม โอ้โหพูดแล้วหิวนะคะ
นะครับหรือว่าทำเมี่ยงนะฮะก็สามารถที่จะไปทำได้แต่ที่สำคัญก็คือมีเจตนาที่จะต้องเป็นพืชคลุมดินนะครับแล้วก็มันทุเรียนเทศของเราเนี่ยมันสามารถอยู่ผสมผสานได้ครับ
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ
ครับผม
จะเห็นได้ว่าด้านข้างเนี่ยก็จะมีบ่อซีเมนต์เนี่ยโอ้หลายบ่อเลยทีเดียว
ครับ
ตรงนี้เลี้ยงอะไรคะ
อันนี้เป็นหอยขมนะครับ
หอยขมเดี๋ยวเราแวะดูกันสักนิดนึง <laughs> ได้ประมาณหนึ่งเมนูเลยนะคะ
เข้ากันได้ดีกับชะพลูเลยฮะ <laughs> เข้ากันได้ดีกับชะพลู นะครับ
เอามาดูกันค่ะคุณผู้ชม หอยขม
หอยขมนะครับ
ตอนนี้ตัวขนาดนี้ประมาณกี่เดือนกี่สัปดาห์หรือว่าเขาเรียกยังไงคะ
นี่ หอยขมนี่เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ตลอดนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงประมาณห้าสิบวงบ่อก็สามารถเก็บได้ทุกสองวัน
ค่ะ โอ
นะครับทุกสองวันเราเก็บได้นะครับหอยขมเนี่ยมันจะมีโปรตีนแล้วก็
้
สารสำคัญดีมากนะครับ
ค่ะ
เอาไปแกงกับชะพลูอร่อยมากนะ
โอ้โห
ทีนี้ที่เราปลูกหอยขมเพราะว่าหอยขมในธรรมชาติในลุ่มน้ำเราเนี่ยมันจะหมดไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆเพราะว่าน้ำเสีย
วัตถุดิบพร้อม ค่ะ อื
นะครับทีนี้เราก็คิดว่าทำยังไงที่จะรักษาเอาไว้ก็เลยมาเลี้ยงในบงบ่อปรากฏว่าได้ผลผลิตดีมากครับน่าพอใจ
ม ดีมากแล้วเลี้ยงไว้แบบนี้เนี่ยเราให้อะไรเป็นอาหารเขาอะคะ
ไอ้ตัวนี้เราให้อาหารสำเร็จรูปป่นให้ละเอียดแล้วก็ผสมกับข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็เจตนาในการเลี้ยงหอยขมนอกจากจะ รักษา เรื่องของ สัตว์ธรรมชาติเอาไว้เนี่ยก็คืออีกอย่างนึงคือน้ำหอยขมเนี่ยทุกอาทิตย์ที่เราถ่ายเราก็ปล่อยลงทิ้ง
ค่ะ อื
มันสามารถไปเลี้ยงต้นทุเรียนเทศได้ครับ
ม ค่ะโอ้โหนะคะเรียกได้ว่าเป็นการเอ่อเอ่อเลี้ยงแบบผสมผสานได้อย่างทุกรูปแบบค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับแล้วมันก็เกื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ใบทุเรียนเทศให้ร่มเงากับหอยขมได้อย่างดี
อ่า เยี่ยมเลยค่ะคุณผู้ชม
นะครับ
พี่ทวีคะสำหรับทุเรียนน้ำ
ครับ
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยสามารถเก็บได้หรือยังอะคะ
อันนี้ยัง อันนี้สามารถเก็บไปทำเป็นอาหารหวานคาวได้นะครับแต่ว่าจะทานเป็นผลไม้ก็ยังไม่ได้ครับเพราะว่าความสุกของเขาอยู่ประมาณ
อ๋อ คือยังไม่ได้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เราเราดูยังไงคะว่าสามารถยังเก็บไม่ได้ในการทำมาเป็นผลไม้เนี่ย
ครับผมอันนี้จะเห็นว่าผิวเมื่ออ่อนเนี่ยผิวมันจะเป็นเขียวเข้มนะครับเมื่อเมื่อเมื่อแก่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสีเขาจะจางลงแล้วก็
ค่ะ
ตาของไอ้หนามทุเรียนเทศมันจะค่อยๆขยายขึ้นนิดนึง
จะแหลมขึ้น
จะแหลมอาจจะขยายขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็อันนี้ยังเก็บไม่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า วันครับ
อืมถือว่ายังยังยังเก็บไม่ได้ยังติดแก่ไปอีกนิดนึงใช่ไหมคะแล้วลูกที่ว่าสามารถเก็บมาชิมได้เนี่ยมีไหมคะในสวนเนี่ยตอนนี้
ทีนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ น่าจะมีครับแต่ว่าต้องหามองหาก่อนเพราะว่าตอนนี้มันเป็นปลายฤดูของเขาในรุ่นนี้นะครับ
เดี๋ยวถ้านั้นเราไป
อันนี้เห็นแล้วฮะกำลัง
ช่วยพี่ทวีหาดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ครับผม
อันนี้คือลูกที่สามารถทานเป็นผลไม้ได้
อันนี้ทานเป็นผลไม้ได้นะครับเริ่มนิ่มแล้ว
อืม อ๋อเราเราสามารถจับดูเขาก็จะนิ่ม
ครับผม ใช่ครับ
แต่หนามเขาเนี่ยจะไม่แข็งนะคะ
ไม่แข็งเป็นน้ำอ่อนๆฮะ
อื
ครับผม
ม
อันนี้ไซส์เล็ก
อันนี้ไซส์เล็กค่ะคุณผู้ชมดูสิคะลูกนี่โตสุดขนาดนี้แล้วเหรอคะหรือว่ายังไง
ครับผม อันนี้ลูกเล็กสุดฮะ
โอ้ที่เล็กสุดเหรอคะ
ปกติน้ำหนักประมาณกิโลหนึ่งกิโลครึ่งถึงสองกิโลนะครับอันนี้จะเป็นปลายรุ่นของเขาแล้ว นะครับ
อ๋อ
หรือเขาเรียกว่าปลายปลายกิ่งปลายก้าน
ค่ะปัจจุบันเนี่ยเขาจำหน่ายที่กิโลละเท่าไหร่อะคะ
ถ้าราคาท้องท้องตลาดที่นครเราเนี่ยขายประมาณห้าสิบบาทถึงหกสิบบาทนะครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่ฤดูกาลของเขาจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาท นะครับ นั้นเป็นท้องตลาดทั่วไปนะครับแต่ว่าของเราเราใส่ใจในเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงขึ้นอีกนิดหนึ่ง
อย่างช่วงนี้อะค่ะช่วงไหนถามถามอย่างนี้ดีกว่าช่วงไหนเป็นช่วงที่เป็นฤดูกาลสำหรับ
ครับ
เจ้าทุเรียนน้ำนี้คะ
ตามชื่อเลยครับ ก็คือช่วงในฤดูน้ำท่วมก็คือธันวามกราเนี่ยอาจจะให้ผลผลิตดกมากนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองก็คือกรกฎาสิงหาเนี่ยจะให้ผลผลิตเยอะนะครับ
ค่ะ
พอปลายสิงหาแล้วมันก็ลดลงนะครับ
อืม ค่ะ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าทางสวนปลูกทุเรียนน้ำเองแล้วก็แปรรูปได้หลากหลายชนิดเลยเดี๋ยวจะช่วงท้ายจะนำคุณผู้ชมไปดูว่าทางสวนเนี่ยเขาแปรรูปเป็นอะไรกันบ้างแต่ว่าก่อนอื่นอยากจะชิมรสชาติเจ้าทุเรียนน้ำแล้วนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ อยากจะชิมรสชาตินะครับ อันนี้สุกแล้วครับ แต่ว่ายังไม่นิ่มเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอทานได้อยู่
ค่ะ แต่ก็ทานได้เออโอเค
ได้ครับ เดี๋ยว หาอุปกรณ์ช่วยก่อน
พี่ทวีเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมนะคะ
เตรียมพร้อมนะครับ ซึ่งทุเรียนน้ำหรือว่าทุเรียนเทศเนี่ยเป็นพืชตระกูลเดียวกับน้อยหนานะครับโครงสร้างภายในเหมือนกับน้อยหนาทุกอย่างเลยครับ
ค่ะ
เพียงแค่ว่าเขามีหนามอ่อนๆนะครับ แล้วก็มีเนื้อที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับ
อื
ซึ่งน้อยหนาจะเป็นรสชาติหวานอย่างเดียว
ม
นะครับ
ค่ะ
นี่คือโครงสร้างภายใน นะครับ
อ่าด้านในจะหน้าตาเป็นลักษณะสีขาวแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวเราตัด
จะเป็นสีขาว ใช่ครับ ลองชิมดูก่อนไหมครับ
ชิมดูนิดนึงค่ะมาถึงสวนไร่ทรัพย์ทวีแล้วต้องได้ชิมทุเรียนน้ำปลอดสารพิษค่ะคุณผู้ชม พี่ทวีทานทุกวันไหมคะเนี่ย
ทานบ่อยครับ เวลาเก็บทุกครั้งก็คือจะทาน
ขอบคุณค่ะ
นะครับ เพราะบางครั้งมัน ใช้เวลานานหิวก็เลยทานทุเรียนน้ำนะครับอันนี้
ขออนุญาตชิมนะคะพี่ทวีชิมด้วยกันค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับได้ทานก่อน
ขออนุญาตชิมนะคะคุณผู้ชม
คือ ทุเรียนน้ำของปากพนังเนี่ยมันจะไม่เปรี้ยวนะครับ จะเป็นจะเป็นหวานอมเปรี้ยว นะครับไอ้ดีไอ
รสชาติดี้มาก
ผลนี้ก็พรุ่งไอ้ตอนเย็นวันนี้ จะรสชาติจะดีกว่านี้นะครับ
อืม รสชาติหวานอมเปรี้ยวค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยจะนุ่ม
นุ่มครับ มันจะมีไฟเบอร์เยอะ
อืม
ช่วยในเรื่องระบบลำใช่ครับ
ค่ะแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะคุณผู้ชม ส่วนมากเนี่ยเวลาพี่ทวีจะมาเก็บเกี่ยวเจ้าทุเรียนน้ำเนี่ยช่วงไหนจะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดหรือว่าสามารถเก็บได้ทุกช่วงของวัน
เมื่อเราเมื่อมันมีผลผลิตเนี่ยเราจะเก็บทุกๆสองวัน ก็คือเช้าทานข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็เราก็มาเก็บ
ค่ะ
เพราะต้องใช้เวลานะครับ
อื
ก็เฉพาะสามไร่นี้เราเก็บครั้งหนึ่งสองถึงสามร้อยกิโลทุกวัน
ม ค่ะ
ทุกๆสองวัน
แล้วก็มีพ่อค้าคนกลางมารับหรือว่าเราจำหน่ายเองนะคะ
นะครับ เราจำหน่ายเองครับ เราส่งไปที่ หน้าร้านที่ Modern Trade นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือขายออนไลน์ให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ในส่วนไซส์ที่ไม่ได้ขนาดก็เหมือนไซส์นี้ เราทำตลาดไม่ได้เราก็เอาไปแปรรูปนะครับ
ค่ะ
ทำเป็นน้ำผลไม้ ทำเป็นสมูทตี้ ทำเป็นไอศกรีม หรือว่าทำเป็นไวน์
โอ้
นะครับ
ก็ถือว่าเจ้าทุเรียนน้ำเนี่ยแต่ละช่วงวัยของเขาก็สามารถทำได้หลายอย่าง
ใช่ครับ
อย่างลูกเนี้ยสุกก็สามารถทานเป็นผลไม้ได้
ใช่ครับ
อย่างที่พี่ทวีบอกเมื่อกี้ว่าสามารถทำเป็นของคาวของหวานได้เยอะมากอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันว่าทำอะไรได้บ้างนะคะแต่ว่ารสชาติของทุเรียนน้ำที่นี่อร่อยสมคำล่ำลือทีเดียวค่ะคุณผู้ชมขอชิมอีกคำหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับผม
ทุเรียนน้ำจากสวนนำมา
ครับ
รังสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์มากมายหลายชนิดนะคะที่วางอยู่ด้านหน้าเยอะมากมีอะไรบ้างคะพี่ทวีคะ
ใช่ครับ ครับผม ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากการต่อยอดภูมิปัญญาที่มีอยู่
ค่ะ
นะครับที่จะอันนี้ก็คือคนสมัยก่อนเอาเมื่อเขาไอเรื้อรังเขาจะเอาใบทุเรียนเทศไปตากให้แห้งแล้วก็ชงน้ำเป็นชานะครับ เราพัฒนามาเป็นชาใบทุเรียนเทศโดยมีวลัยลักษณ์เป็นผู้ทำการศึกษาวิจัยให้นะครับ
อ๋อค่ะค่ะอันนี้เป็น เป็นในส่วนของใบของทุเรียนน้ำนะคะแล้วก็อันนี้
ใช่ครับส่วนของใบ อันนี้ก็คือแชมพูที่ทำมาจากใบสดของใบทุเรียนเทศนะครับ
ค่ะ
มันจะมีสีเขียวคล้ายๆใบนะครับช่วยในเรื่องของรังแคและก็อาการคันหนังศีรษะดีมากครับ
โอ้โหเป็นเหาก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
แต่ว่าสมัยนี้ก็ไม่ค่อยมีใครเป็นกันแล้วนะคะอ่าแล้วก็อันนี้
ใช่ครับ อันนี้ก็คือชาเหมือนกัน
แพ็กเกจสวยนะคะ
ก็คือชาใบทุเรียนเทศอันนี้ทำเป็นแบบรูปแบบทีแบ็กนะครับตอบโจทย์ให้กับลูกค้า
อ๋อ ค่ะต้องบอกว่าหลากหลายผลิตภัณฑ์นี้เราต่อยอดมาจากทุเรียนน้ำหรือว่าทุเรียนเทศเป็นพืชชนิดเดียวกันที่คุณผู้ชมได้เห็นภายในรายการ
ครับ น้ำ ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าแสงแห่งปณิธาน
ครับ
สร้างแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังตรงนี้พี่ทวีในฐานะที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของเกษตรกรในพื้นที่แล้วก็ได้นำพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ใช่ครับ ครับ
นำมาเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตในการเดินการใช้ชีวิตของเราอยากจะสะท้อนความรู้สึกตรงนี้ผ่านหน้าจอยังไงบ้างคะ
ครับ พระปณิธานของสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยหรือว่า องค์พระบิดาของเราเนี่ยเราถือได้ว่าเป็นพระปณิธานที่ทำให้เกษตรกรของเรามีภูมิคุ้มกันนะครับสามารถที่จะ เจริญรอยตามปณิธานของพระองค์ท่านได้นะครับแล้วก็เกษตรกรสามารถนำศาสตร์ของพระองค์ที่เราเรียกว่าศาสตร์พระราชามาใช้ในกระบวนการพัฒนา ทางการเกษตรได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นศาสตร์ที่เดินแล้วไม่ผิดครับ
นะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะเดินทางมาศึกษาดูงาน
ครับ
ทางไร่ทรัพย์ทวีก็สามารถต้อนรับได้ตลอดเวลาเลยนะคะสามารถเดินทางมาติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ทรัพย์ทวีครับ ใช่ครับ สามารถติดต่อเราได้โดยโทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด แปด ห้า ห้า หก เจ็ด ศูนย์ นะครับเป็นช่องทางหนึ่งช่องทางที่สองก็คือทางทางไลน์ใช้
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ว่าชื่อเป็นภาษาไทยนะ
ค่ะ
ทวีศรีเกต นะครับแล้วก็ Facebook ก็คือทวีศรีเกตเช่นเดียวกันครับ
ค่ะเรียกได้ว่าวันนี้ภายในรายการแสงแห่งปณิธานได้สะท้อนให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า การที่เรานำพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้านำมาปรับใช้ในชีวิตทำให้หลายคนมองเห็นลู่ทางในการดำเนินชีวิตต่อและก็ประสบความสำเร็จอย่างมีความสุขค่ะ
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางด้านของคุณทวีศรีเกตนะคะ เจ้าของไร่ทรัพย์ทวีที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการ
ครับ
แล้วก็พาไปชมสวนของทุเรียนน้ำภายใต้ชื่อสวนว่าทุเรียนน้ำบ้านพ่ออย่างที่พี่ทวีได้เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังในช่วงรายการขอขอบพระคุณมากค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับขอบคุณมากครับ
รวมไปถึงขอขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันจินตนาสุดสะอาดพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการและทีมงาน NBT ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ